สวัสดีค่ะพี่น้อง ภาษาภูไทวันนี้ สาวภูไทสีมาเสนอคำว่า ตาโล้เด้อจ้าเด้ออ่า คำว่าตาโล้เป็นแนวเลออ่า ภาษาไทยเพิ่นกะหมายถึงว่า ตาลักษณะของตานี่ล่ะจ้ะลักษณะของตาที่มันตากลมๆใหญ่ๆตาโตๆอย่างนี้ภาษาไทยเพิ่นภาษาภูไทเพิ่นจะฮ้องว่าตาโลเด้อจ้าเด้ออ่าอันนี้ที่ถ่ายมานี่เป็นเห็ดนะจ๊ะ อ่าเห็ดชื่อเห็ดว่าเห็ดตาโลจ้ะสังเกตเบิ่งเนาะ อ่าก้อนเพิ่นสิเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆเหมือนลักษณะตาโลที่ว่านั่นนะจ๊ะกลมๆใสๆใหญ่ๆเนี่ยเป็นลักษณะว่าตาโลนั่นนะจ๊ะ อ่า ภาษาภูไทวันนี้นะจ๊ะ
จ้ะเห็ดตาโลผู้ใดฮู้จักอยู่บ่น้อจ้ะ สาวผู้ไทยไปเจอของแปลก <laughs> ไปเจอเห็ดตาโลบ่เคยเห็นกำลังมาเห็นเนี่ยค่ะจ้ะ เห็ดตาโลว่าสั้นก็เลยไปซื้ออันนี้นี่ซาวบาทซื้อเพิ่นมาเนี่ย ไปถามเพิ่นว่าสิเฮ็ดจังไดกิน ใครเจ้าบอกว่าเอา เอามาซ่าว่าสั้น ซ่าภาษาอีสานก็คือเขาเจ้าสิใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่มะนาว อย่างนี้น่ะ นะอ่าใส่มะนาวใส่ เอ่อ ใส่ผักหอมผักอย่างนี้แหละจ้ะอ่ามันมันแต่มันเป็นสมุนไพรดำได้มันเป็นเย็นเย็นเนี่ยถ้าซาถ้าเฮาเอาไปลวกก่อนนะจ๊ะเนาะพอลวกแล้วเฮากะสิกินกินมันก็สิมื่นคออยู่ <laughs> อันนี้นะไปถามแม่ค้าเขาแม่ค้าเขาบอกว่าเห็ดเป็นของหวานก็ได้ว่าท่านใส่กะทินะมันก็กินแบบเหมือนบัวลอยอย่างนี้นะ โอ้ยเนาะสาวผู้ไทยก็แปลกตาก็เลย เอาสิลองซา สิลองซาเห็ดตาโลกินเบิ่งก่อนนะมือแรงนี่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสาวผู้ไทยเอาไปล้างก่อนทุกคนเอาไปล้างแล้วก็เอามาลวกก่อน เอามาลวกก่อนจังจังสีซ่าได้ อ่า มันพอดีห้องครัวสาวผู้ไทยก็ยังบ่แล้วดี อ่าเห็ดก็ยังบ่แล้วดีจ้ะก็เลยยังบ่ค่อยได้อยากเห็ดกับข้าวกับป่าอย่างมันอันบ่ค่อยสะดวกนะ อืม เดี๋ยวสาวผู้ไทยเอาไปล้างก่อน อันนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาลงไปลวก อืม ลวกฆ่าเชื้อโรคค่ะอย่างนี้นะมา เนาะ ลวกแป๊บเดียวลวกฆ่าเชื้อโรคย่ามันมีเชื้อโรคมีอย่างเนาะมันเป็นของดิบเนาะจ้ะเนาะ อืม ลวกแป๊บเดียว สาวผู้ไทยยังคุกคักอยู่ อ่า พอดีใช้ไฟฟ้าอยู่เตาแก๊สก็ยังบ่มี <laughs> เตาแก๊สก็ยังบ่มี อืมพอละลวกข้าวเดียว ให้เชื้อโรคมันตาย ลวกให้เชื้อโรคมันตายข้าวเดียวจ้ะพี่น้อง อ่า แล้วก็ เอาให้มันบัดที่นี่เอาขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำเนาะนะจ้ะเนาะสะเด็ดน้ำให้มันเย็น ลวกแล้วมันบ่ได้หลาย ซาใส่ ซาใส่ถ้วยนี่แหละ มะนาว พากินข้าวแลงกับหยังน้อ สาวผู้ไทยสิกิน ซ่าเห็ดตาโลว่าซั่นโอ้ย ครั้งแรกครั้งแรก ที่สิเฮ็ดกินเห็ดตาโลนี่นะบ่เคยกินนำเพิ่นจักเทื่อแล้วก็บ่เคยเห็นนำ กำลังหาสิเห็นมื้อนี้ <laughs> แต่ทางอื่นคือสิบ่มีมันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยจ้ะทุกคน เนาะ มันเป็นอาหารทางอีสานที่อื่นมันคงสิบ่มีหรือว่าสิมีอยู่เนาะ อืม อ่า อ่ะ เดี๋ยวสิปรุงละพี่น้องเดี๋ยวสิซาละ เดี๋ยวสิซาละเห็ดตาโลซาเห็ดตาโล เนี่ย อันนี้เห็ดตาโลเด้อจ้าเด้ออาหารอีสาน อ่าซาเห็ดตาโลเนาะ ใส่หยังใส่พริกป่น ใส่พริกป่น บ่ใส่หลายดอก ใส่พริกป่นแล้วก็เอาใส่ข้าวคั่วนำ ข้าวคั่ว อาหารอีสาน ขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็ เอาบีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่ นี่อ่ะหอมแดงแล้วก็ผัก ผักไผ่ผักแพรวเนี่ยจ้ะใส่ลงไป กับปลาแดก ปลาร้าต้มสุก ปลาร้าต้มสุก ใส่หน่อยก็พอแล้วก็ อันอย่างอีกบาททีนี้ ปลาร้าต้มสุก อีกอย่างอีกเนาะบาทนี้ ลืมอย่างผงชูรส ผงชูรสบอกกินใส่รสดีเนี่ยจ้ะทุกคนใส่รสดี ผงชูรสไม่กินกินรสดี มีค่าเท่ากัน อ้าว เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อน บ่เคยกินจักเทื่อเห็ดตาโล้สาวผู้ไทยสิลองก่อนเด้อพี่น้อง อืม จิตจัด
ซาเห็ดตาโล้ <laughs> ซาเห็ดตาโล้สาวผู้ไทยมากินเด้อจ้าบัดนี้ ซาเห็ดตาโล้ แซ่บอยู่ได